สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้มาตามคำเรียกร้องของบิ๊กซี ที่ได้ชมไปเมื่อเดือนก่อนที่พ่อใหญ่มหาได้นำสมเด็จวัดระฆังองค์ประจำกายองค์ครูองค์เทพองค์ดารา ของพ่อใหญ่มหาองค์นี้นะครับ อยากจะเห็นใกล้ๆอีกสักครั้งหนึ่ง ซึ่งพ่อใหญ่มหาได้นำมาลงแล้วแต่ว่าพ่อใหญ่มหาเนี่ยขยับกล้องเร็วท่านว่าอย่างนั้นนะครับ เหมือนกับว่าดูอยู่คนเดียวท่านว่าอย่างนั้นนะครับ เอฟ ซี ค้อนคอร์ดมา <laughs> นะครับนี่ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง ดูด้านข้าง ดูด้านหน้า สวยงามประทับใจ เพื่อนๆก็ขอเปิดราคามาแล้วนะครับองค์นี้ ขอเปิดราคามาแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดเห็นองค์นี้แล้วพ่อมหาเปิดไม่แพงหรอกครับองค์นี้ เปิดไว้ในราคาที่ สิบห้าล้านบาทนะครับ สิบห้าล้านบาท เพื่อน เอฟ ซี หรือว่าเศรษฐีคหบดีผู้มั่งมีทั้งหลาย อยากจะได้องค์นี้ไปครอบครองนะครับ เปิดราคาไว้ที่ สิบห้าล้านบาทนะครับนี่พ่อใหญ่มหานี้เดินกล้องเร็วเกินไป เหมือนกับว่าดูอยู่คนเดียว <laughs> ท่านว่าอย่างนั้นนะครับ คราวนี้จึงเอามาให้เพื่อนๆได้เห็นกันแบบใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่าองค์นี้ท่านงามงามยังไงนะครับทำไมพ่อใหญ่มหาเปิดถึงราคา สิบห้าล้านบาทนะครับองค์นี้เราไปดูกันนะครับ ไม่แพงหรอกครับเพื่อนๆสำหรับเศรษฐีคหบดีผู้มั่งมีทั้งหลายนะครับ สิบห้าล้านบาทนี่ถือว่าเป็นเงินที่เล็กน้อยสำหรับท่านที่อยากจะได้พระแท้ไว้ครอบครองนะครับ เนื้อนี่เป็นปูนเปลือกหอยมุกเลยนะ พระพักนี่เป็นวงรีเหมือน เหมือนไข่นะเพื่อนๆเหมือนรูปไข่นะ ดูโคนเกต อวบเหมือนลูกกลวยปลายจดที่ซุ้มระฆัง เห็นไหมครับ เราดูภาพ เต็มองค์ก่อนนะครับ สีวรรณะของท่านนี่จะเหมือนองค์ น้ำหมาก ถ้าใครเคยดูพระองค์ดังในอดีต องค์เทพในตำนานฉายาว่าองค์น้ำหมากเพื่อนๆลอง เสิร์ชหาดูข้อมูลเก่าๆได้นะครับองค์น้ำหมากเป็นยังไง นะครับคือองค์นี้ สีวรรณะท่านจะเหมือนกับองค์น้ำหมากในอดีตนะ นี่คือด้านหลัง เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งเราดูแบบภาพรวมเต็มองค์ก่อนนะครับเนี่ย เพื่อนๆเห็น สมราคานะครับสิบห้าล้านบาทเนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ องค์เนี้ย ใส่กรอบทองฝังเพชรขึ้นคอนิว งามงามมากนะเพื่อนๆนี่ นี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ ดูร่องรอยดูการปริดูการแตกของท่านนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับนี่เราก็จะเห็นเม็ดเม็ดดำ เม็ดดำเม็ดแดง เม็ดดำนี่นะครับเม็ดดำ ก็คือเหล็กไหลไฟดำนะครับนี่คือเม็ดแดงนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ เนี่ยเม็ดแดงเห็นไหมครับนี่ แล้วก็ หยกนะครับเม็ดหยกเนี่ยเห็นไหมครับเม็ดหยก เนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยเนี่ยเม็ดหยกนะ โบราณบางท่านก็เรียกว่า ดินหลักเมืองเนี่ยเม็ดพระเม็ดเม็ดแดง เนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับเม็ดดำ ดูแล้วนี่ ขนลุกขนพองเลยนะเพื่อนๆเราดู ให้ให้ดูแบบ ช้าๆนะ ให้ดูแบบช้าๆ ดูร่องรอย ดูร่องรอยของการ เกิดแล้วก็ดูร่องรอยของการ แตก ปริออกของท่านนะเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย หาดูหาชมยากนะครับ ลักษณะอย่างนี้ เนี่ยดูสิครับ ไม่แพงหรอกครับ เศรษฐีคหบดีผู้มั่งมีทั้งหลายเนี่ย องค์นี้นะครับถ้าท่าน เดินทางไกลไปทางเรือนั่งเครื่องบินเจ็กติดต่อธุรกิจข้ามโลกพรมแดนไหนก็ตามถ้าหากว่าท่าน เผอิญว่าเปิด YouTube ผ่านคลิปนี้ก็ เห็นองค์นี้นี่ พระแท้ดูง่ายนะ พระแท้ดูง่ายนะครับ เงินทองเป็นของนอกกาย นะครับแต่ถ้าเราได้พระดีๆมาเป็นองค์ประจำกายนี่ก็ ถือว่า โชคดีสุดแล้วนะครับทีนี้เรามาดูแบบใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ โบราณท่านว่าเนื้อฉ่ำ เนื้อฉ่ำนะครับนี่ ดูเม็ดแดงนะครับ เม็ดแดง เศษอิฐพระสมกอกำแพงเพื่อนๆดูสิครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เรียกว่าก้อนผงพุทธคุณนะเพื่อนๆเนี่ย ก็จะต่างกับเปลือกหอยนี่คือเปลือกหอยทั่วไปนะครับ เนี่ย รอยหนอนด้นจุดๆจ้ำๆที่พระมหาชีนี่คือก้อนผงพุทธคุณ ก็จะต่างกับเม็ดพระธาตุนะครับเนี่ยเม็ดพระธาตุ สีต่างกันเลยนะครับนี่เม็ดแดง นี่เม็ดแดงนะครับเนี่ย เพื่อนดู เราดู ง่ายๆนะครับ ดูแบบง่ายๆว่า นี่คือเม็ดแดงใช่ไหมครับ คราบแคลไซต์ขึ้นรอบเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยเอาแบบง่ายๆนะ อย่างนี้ของปลอมทำไม่ได้นะ ของเก๊ของปลอมทำไม่ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ของเก๊ของปลอมทำไม่ได้อย่างเงี้ย แคลไซต์อนาโคไนต์เนี่ยก็ผุดขึ้นรอบขอบมวลสารอย่างเงี้ย เนี่ยคือการปริการแตกของ ของธรรมชาติการหลุดออกไปเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดเหล็กไหลไฟดำ เห็นไหมครับ งามมากนะครับเนี่ย นี่เราที่เห็นนี่ก็คือ เม็ดเหล็กไหลไฟดำนะครับเนี่ย งามมากนะครับ เพื่อนๆดูจุดนี้นะครับ อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าธรรมชาติอย่างอื่นเนี่ยทำไม่ได้นะเพื่อนๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับนี่ เป็นหลุมเป็นบ่อ รูเล็กรูน้อย งามจริงๆนะครับเนี่ย เรามาดูด้านหลัง เราเห็นด้านหลังดังกล่าวมาแล้วเรามาดูใกล้ๆกันนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เนื้อเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยเขา เขาแห้ง มันวาวนะเพื่อนๆนี่ เวลาแห้งแล้วเนี่ยมันวาวเลยนะ มาแต่จันตรงที่เม็ดเม็ดเหล็กไหลเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ปลอมเจ๊ไม่มีนะเพื่อนๆนะของแท้เนี่ยเม็ดพระธาตุนะ นี่คือเม็ดแดงที่พญามหาชีคือเม็ดแดง เพื่อนๆสังเกตรอบขอบหลุมเขาเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยต้องใช้เวลานะ ไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีจึงเกิดเหตุกิริยาอย่างเงี้ยดูดูก้อน เม็ดเหล็กไหลไฟดำเขานะเพื่อนๆเห็นไหมครับ สวยงามมากนะเนี่ย งดงาม งดงามมากนะครับเนี่ย เพื่อนดูก้อนนะก้อน ก้อนเม็ดพระธาตุนะครับ เรามาดูด้านข้าง ด้านข้างก็สวยงามนะครับ เม็ดพระธาตุนี่เยอะเลยนะครับเม็ดแดงก็เยอะ เห็นไหมครับดูเม็ดนะครับเม็ดนี้นะครับเม็ดพระธาตุนี่ งดงาม งดงามเกินคำบรรยาย ดูสิครับเนื้อ เนื้อ มวลสาร หนึกนุ่มเย็นฉ่ำ เนี่ยดูก้อนนี้สิเพื่อนๆเห็นไหมครับ เรายังเห็นเม็ดหยกติดอยู่ข้างในเห็นไหมครับเนี่ย ฉ่ำนวลเลยทีเดียว เราดูทุกจุดนะครับ ดูทุกจุด ดูสิครับเนี่ย โอ้โห คุณพระคุณเจ้าเลยนะครับเนี่ย งดงามจริงๆ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องสองวันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ